สวัสดีค่ะลัคนาราศีกรกฎนะคะมาแล้วนะคะ คลิปคำทำนายในช่วงเดือนมกราคมนะคะมาช้าแต่เราก็มาทำให้นะทุกคนนะคะ แม่หมอปล่อยคลิปช้ามากเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคนกรกฎในช่วงเดือนมกราคมซิเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกคนลัคนากรกฎนะคะ สามไม้เท้านะคะทุกคน ลัคนากรกฎนะคะโอ้โห ห้าไม้เท้าจ้ะทุกคน ก็ระวังอุปสรรคปัญหาเรื่องการงานด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ การงานมีเกณฑ์แบบว่า ทะเลาะกับ คนที่ทำงานนะคะหรือว่า มีเรื่อง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ค่ะนะคะในช่วงนี้คนกรกฎนะคะ The Magician ไอ้ไพ่ The Magician ก็มานะคะ8นะคะ8ถ้วยนะคะ8ถ้วย โอ้โห ไพ่จักรพรรดิขึ้นเลยนะเด่นเรื่องการงานนะเนี่ยของคนกรกฎนะ ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาก็มองว่า เป็นไปในทิศทางบวกอยู่นะของคุณนะคะ แต่ว่าตอนนี้พฤหัสยังจรอยู่ที่ภพวินาศนะ ดังนั้นก็ระวังนิดนึงนะคะช่วงต้นปีเนี่ยคนกรกฎเนาะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความคิด ถ้าจะลงทุนอะไรในช่วงต้นปีนี้นะคะยังไม่ค่อยโอนะคะให้รอหลังวันที่31พฤษภาคมไปแล้วจะดีปังเปี้ยงเลยของคุณนะคะ มีไพ่สรุปให้เป็นไพ่6ดาบ5ดาบนะคะทุกคนนะคะ สำหรับคนเมถุนนะคะคนกรกฎนะคะ เหมือนคุณรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะ รอคอยการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าดูเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้นะถ้าดูมุมดาวนะคะ ตอนนี้ก็คืองานน่าจะเริ่มมีการขยับแล้วเลยเพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารจะย้ายไปเล็งลักนะ ใครที่ยังไม่กล้าทำอะไรก็จะเริ่มกล้าทำนู่นทำนี่มากขึ้นนะคะโอ้โหไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ ชาริออตเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้านะคะ มีเกณฑ์ก้าวหน้าขยับขยายปรับเลื่อนตำแหน่งระดับสูงๆเลยนะคะคนกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้น ทำสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่า ดาวอังคารนะคะจรไปเล็งลัคนานะคะ จรไปเล็งลัคนา แล้วก็จะมีดาวศุกร์ไปเล็งลัคด้วยนะจ๊ะทุกคนดาวศุกร์ดาวพุธอีกนะคะดาวอาทิตย์เล็งลัคค่ะแน่นอนค่ะเดินทางแน่นอนนะจ๊ะ คนลัคนากรกฎนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางนะคะ อยู่ติดที่ไม่ได้นะคะ อาจจะร้อนอกร้อนใจเรื่องของความรักคู่ครองได้จ้าสำหรับคนกรกฎนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ ดาวการเงิน ไปเล็งลัคนาด้วยทีนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ดีอยู่ค่ะคนลัคนาราศีกรกฎนะคะแต่ว่า ให้ระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานเหมือนกันเพราะว่าจะมีดาวคู่ศัตรูเข้าไปอยู่ต้องเรียกว่าแก้ปัญหากันไปนะคะ เอาตัวรอดกันไปนะคะ การงานก็มองว่ายังโอเคนะเพราะว่าไพ่จักรพรรดิขึ้นมาให้ในอนาคตเนี่ยมองว่า อาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะคะ แต่เราก็แบบ เรียกว่าดีแน่นอนแหละไพ่อนาคตขึ้นแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าไพ่สรุปขึ้นเป็นไพ่ ห้าดาบนะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังการ เรียกว่า เอาแต่ใจตัวเองหรือว่า มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคน กรกฎนะคะ ช่วงนี้หัวหน้าเราอาจจะแบบ ไม่ได้ support ช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือคุณพ่ออะไรของเราประมาณนี้นะเจ็บป่วยไม่สบายได้เหมือนกันนะว่าดาวสุภะเข้าวินาศอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือดาวสุภะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนในภพอริด้วยนะคะ ศัตรูที่จะมา ทำไม่ดีกับเรา จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะจะมีเรื่องแบบ มีปัญหาไปนะคะ หรือว่าใครที่มีหนี้สินมีเกณฑ์ว่าจะเคลียร์ได้มีเกณฑ์ว่าจะแก้ปัญหาได้ในช่วงต้นปีนี้นะคะสำหรับคนกรกฎนะคะ การงานก็มองว่า ในช่วงต้นปีอะค่ะไปจนถึงวันที่30พฤษภาคม การ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่พอหลังวันที่31พฤษภาคมไปแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการงานของคุณผู้หลักผู้ใหญ่จะมาคอย support คุณนะคะมีเกณฑ์ได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงๆนะคะ สำหรับคนกรกฎนะคะ ไพ่จักรพรรดิขึ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นจังหวะแบบนี้นะสำหรับคนกรกฎคือ ช่วงต้นปีจะยังไม่ดีพอหลัง กลางปีไปแล้วนะคะตั้งแต่31พฤษภาคมไปเลยจะดียาวๆนะสำหรับคนกรกฎนะคะ การงานตอนนี้ก็ดาวเข้าไปเล็งลัคนาเยอะเลยนะคะ ร้อนอกร้อนใจเรื่องคู่เรื่องของความรักเรื่องของการลงทุนนะคะ แต่มีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ ดาวศุกร์ก็ไปเล็งลักด้วยค่ะ ศุกร์เล็งลักนี่ก็พินทุบาทนะทุกคนนะคะ แต่ก็ศุกร์เป็นเจ้าเรือนที่ดีของคุณนะ เป็นเจ้าเรือนในภพพันธุด้วยนะคะ เป็นเจ้าเรือนในภพลาภะด้วยค่ะนะคะก็มีเกณฑ์ที่เจอเรื่องดีๆค่ะสำหรับคนกรกฎนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแม่หมอว่าเรื่องเงินทองนะคะ แม่หมอว่ายังโอเคค่ะเงินเงินทองทองเนี่ย แม่หมอว่าก็โอเคอยู่นะคะอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะสำหรับคนกรกฎนะคะมีตัวช่วยเข้ามาเยอะอยู่จ้ะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเพราะว่า อาจจะได้เงินจากการลงทุนก็ได้ค่ะจากคนรักคู่ครองจากหุ้นส่วนของคุณก็ได้ค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะตำแหน่งเพื่อนฝูงก็ดีนะคะ เพื่อนที่แบบ จากกันไปนานเขาอาจจะกลับมานะคะ หรือว่าเพื่อนของคุณในช่วงนี้นะคะคุณจะอยู่ในสังคมที่แวดล้อมไปด้วยคนที่มีชื่อเสียงนะคะ คนที่แบบ ได้รับการยอมรับจากบุคคลอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนเพื่อนที่อยู่แดนไกล อาจจะเดินทางกลับมาหาอะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ค่ะมีเกณฑ์ค่ะดาวพุธก็ไปเล็งลัคนาด้วยดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนในภพสัจจะของคุณด้วยค่ะนะคะมีเกณฑ์ได้ติดต่อกับเพื่อนทางไกลเพื่อนมาหาแบบนี้ได้นะคะ ส่วนความรักนะคะความรักเป็นยังไงนะคะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนในภพปัตตานีของคุณนะคะ เสาร์อยู่ที่ไหนตอนนี้เสาร์อยู่ราศีกุมเป็นภพมรณะนะคะสำหรับคนกรกฎนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะมันมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆจะวนเวียนกลับเข้ามานะคะ มีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาหรือนะคะเกณฑ์เจอคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้นะสำหรับคนกรกฎนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ ก็มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ค่ะนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายแต่ว่าอย่าเพิ่งไป ถ้าใครที่ไปเจอแบบ ความรักอะไรในช่วงนี้นะสำหรับคนโสดแม่หมอว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ นะคะเพราะว่ามันขึ้นเป็นไพ่ The Magician มันเป็นไพ่ของคนที่มีเล่ห์กลค่ะอาจจะไม่ได้มาหลอกเราแต่ว่าก็ยังไม่ได้จริงใจกับเรา 100% อ่ะ บางคนอาจจะเจอคนทางไกลคุยกับคนทางไกลก็ได้นะคะเนี่ย รอเขาติดต่อมาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะ ถ้าดูจากมุมดาวจังหวะ2ไม่ค่อยดีนะคะ มุมดาวจังหวะ2ยังไม่ค่อยดีนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะก็เรียกว่าคนลัคนาราศีกรกฎอ่ะคนโสด ถ้าอยากเจอคู่แท้คู่ที่ดีคู่ศีลเสมอกัน จะต้องรอหลังวันที่31พฤษภาคม69นะคะช่วงนั้น จะมีดาวพฤหัสจรไปทับลัคนาคุณนะคะ มีเกณฑ์เจอคู่แท้คู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่โอเคนะคะตอนนี้ยังไม่โอเค ถ้าดูจากมุมดาวแล้วนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนนะ ให้ระวังสุขภาพคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลคนรักคู่ครองนะคะ แฟนอาจจะมีเรื่องต้องเดินทางไปทำงานนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนเรื่องของอื่นๆนะคะบุตรบริวารช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ค่อยอยู่ใกล้เจ้าชะตาเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นไพ่ แปดถ้วยค่ะนะคะเขาอาจจะมีเรื่องที่แบบเดินทางไปนู่นมานี่นะคะ หรือนะคะบุตรบริวารช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะเริ่มเบื่องานใครที่มีลูกน้องลูกน้องก็เริ่มเบื่องานและตอนนี้นะคะไม่ค่อยแอคทีฟเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ของคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคจากการเสี่ยงนะ ถ้าดูมุมดาวเพราะว่าดาวปุตตะของคุณดาวการเสี่ยงไปเล็งลัคนาค่ะ มีเกณฑ์จะมีโชคจากการเสี่ยงการลงทุนนะคะ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ก็เล่นแต่พอประมาณนะพฤหัสยังอยู่ภพวินาศอยู่ค่ะยังไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่นะคะ พฤหัสอยู่ภพวินาศนะคะก็เอาแต่พอประมาณนะคะเรื่องของโชคลาภนะคะ ของคุณจะไปดีหลัง31พฤษภาคมนะจะดีแบบเปรี้ยงๆเลยนะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำเป็นไพ่7ดาบนะคะไพ่7ดาบก็เรียกว่า ให้ระวังคนที่ไม่จริงใจที่จะเข้ามาหาทั้งเรื่องของความรัก นะคะเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นดาวในภพปัตตานีของคุณตอนนี้เขาจรอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ราศีกุมนี่ก็ภพมรณะนะทุกคนนะคะ ราศีกุมนี่ก็ภพมรณะของคุณ เดี๋ยวเขาจะจรไปภพสุภะวันที่13กุมภา จะเข้าราศีมีนนะคะ จะเข้าราศีมีนจริงๆก็จรเข้าภพที่ดีแหละนะคะแต่ดาวจังหวะ2ไม่ดีนะ ก็เลยจะบอกว่า คนลัคนาราศีกรกฎต้องไปรอหลังวันที่31พฤษภาคมถึงจะเป็นช่วงที่ดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนคนใครที่มีคนคุยๆอยู่ ก็ดูๆกันไปอย่าเพิ่งตกลงเป็นแฟนนะจ๊ะ เพราะว่ามุมดาวยังมีความลึกลับซับซ้อนนะบอกไว้ก่อนนะ ยังมีความลึกลับซับซ้อนช่วงนี้อาจจะแบบ คุยกับคนไกลนะคะมีความสุขนะคะ พอสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงที่ดาวเสาร์ จรเข้าสู่ราศีมีนมันจะมีเรื่องอะไรที่มันแบบ รู้สึก เคลือบแคลงใจรู้สึกมีอะไรปิดบังรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณนะ อันนี้ก็ ดูดีๆด้วยคนโสดนะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บางคนบางท่านช่วงนี้กำลังคิดอยากจะเดินทางไปเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะขึ้นไพ่เด็ก ถือไม้เท้าเนี่ยค่ะอยากไปเที่ยวอยากจะไปผจญภัยหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อยากจะเที่ยวก็เที่ยวได้ค่ะสำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ระวังปัญหาอุปสรรคด้วยมันมีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ อย่าไปทะเลาะกับใครในช่วงนี้นะคะ คนกรกฎ ดาวพฤหัสไม่ค่อยคุมโทษคุมภัยในช่วงต้นปี นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าไปทะเลาะกับเขากับคนอื่นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้เข้าข้างคุณนะ ในช่วงต้นปีเนี่ย จะไปดีนู่นหลัง31พฤษภาคมนะคะช่วงนี้ก็แบบ อยู่เงียบๆอยู่ชิลๆอยู่ให้เป็นนะคะสำหรับคนกรกฎเดี๋ยวก็จะดีเองนะคะ รอจังหวะที่ดีกับชีวิตนะคะให้ชีวิตรอจังหวะที่ดีของชีวิตนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงนะคะ สุขภาพเป็นยังไงนะคะคุณต้องไปดูดาวเกตนะ ต้องไปดูดาวเกตจรนะคะตอนนี้ดาวเกตอยู่ที่ ราศีมีนโอ้ดีอยู่ดีอยู่ก็มีความสุขอะ ช่วงเนี้ย ก็มีความสุขเพราะดาวตนุรักษ์นะคะ จรไปที่ภพสุภะนั่นเองนะคะ มีความสุขมีเรื่องการเดินทางไกลด้วยจ้า คนลัคนาราศีกรกฎนะคะแต่ที่ระวังคือ อย่าไปทะเลาะกับใครนะคะ อย่าเรียกว่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปนะคะตามหน้าไพ่แล้วคุณอาจจะมีเรื่องมีราวกับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ให้ระวังนะคะมีเรื่องกับบุคคลอื่นก็ต้องระวังด้วยค่ะนะคะช่วงนี้จะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็ชิวๆไปก่อนนะคนกรกฎนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ